หันธรรมยังพุทธาภิถุติงกโรมะเส โยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อาระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสะเทวกังสมาระกังสะพรหมกัง สัสสะมนะพรหมนิงปะชังสะเทวมนุสังสยังอภิญญาสัจฉิกตวาปเวเทสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารพรหม และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณังไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานกัลยาณังไพเราะในที่สุดสัทธังสัพพยัญชนะเกวระปริปุณณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเสสี ทรงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตะมะนังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตะมะนังภควันตังศิรสานามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว